ครับ วันนี้หลวงปู่กับพระสายันและท่าน สท.วินัย สายแปง ออกมาช่วยกันพัฒนาปากทางเข้าวัด เนื่องจากว่าตอนนี้มีหญ้าแห้งใบไม้ร่วงเยอะครับ และเป็นมุมที่ไม่ค่อยปลอดภัย ก็ตัดหญ้าอันนี้ออก พร้อมกับเก็บใบไม้ ดูแลบริเวณทางเข้าพุทธสถานวัดโป่งชัยให้สะอาดสะอ้าน หากว่ามีท่านใดที่จะเข้ามาจะได้ดูแล้วงามหูงามตาครับ อันนี้ก็ต้องขออนุโมทนากับท่าน สท.วินัย สายแปง ที่เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านสา ในทีมงานของท่านนายกนพดล สุดินโทครับ วันนี้ก็มาช่วยพัฒนาวัด ซึ่งท่านก็เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานมายาวนาน เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำ ตอนนี้หลังจากหมดวาระจากผู้ใหญ่บ้านก็ได้มาทำหน้าที่ต่อเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านสา ก็มาช่วยพัฒนาชุมชน พัฒนาหมู่บ้าน พัฒนาตำบลต่อไปครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ท่านพบกับความสุขความเจริญทั้งครอบครัว มีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ สมปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ และขออนุโมทนาขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมา ทั้งให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว และให้คำแนะนำคำติชมในคอมเมนต์ต่างๆ หลวงปู่ก็อ่านทุกคอมเมนต์ แต่ถึงแม้ว่าไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณมา ณ โอกาสนี้ด้วย ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ FC ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ การทำความดี เมื่อมีเวลาแล้ว รีบทำเลย คือสามารถทำได้ทุกเวลานาที ไม่เลือกว่าเวลานั้นเวลานี้ ไม่ต้องรอเวลานั้นเวลานี้ เราพร้อมทำได้ทุกเวลา ถ้าเราพร้อมตั้งใจทำ ทำได้เสมอ ความดีนั้นมีหลายรูปแบบ ทำตรงไหนก็ได้ จุดไหนก็ได้ครับ และขอประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับ FC ได้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าที่หลวงปู่จะออกธรรมจาริก แสวงบุญธุดงควัตรนั้น หลวงปู่ไปในกิจกรรมที่ทางคณะสงฆ์จัด ไม่ได้เดินไปตามถนนหนทาง ไม่ได้ไป ตามลำพังเนาะ ไปในคณะที่คณะสงฆ์จัดนิมนต์ไป ก็แต่ละที่แต่ละงานแต่ละนั้นก็ไม่นาน 3 วันบ้าง 4 วันบ้างประมาณนี้เนาะ ก็ไปมาไปกลับไม่ได้อยู่ประจำ ก็ไปในเส้นทางที่ได้รับนิมนต์มา ครับก็อนุโมทนาสาธุกับ FC ที่ติดตามเป็นห่วงทั้งหลวงปู่ เป็นห่วงทั้งพระสายัณห์ และเป็นห่วงทั้งน้องเหมียว เรื่องราวน้องเหมียวนั้นก็มีผู้ดูแลอยู่ ผู้ดูแลให้ มีทั้งญาติของหลวงพี่สายัณห์และคุณโยมที่อยู่ที่วัด ก็ไปมาไปมาไม่นานฮะ 2-3 วันกลับมาครั้งหนึ่ง 3 วันกลับมาครั้งหนึ่ง ก็แจ้งข่าวให้ทราบ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญ